สวัสดีครับ มาพบกับผมใน กินแดกแหกกฎนะครับ อันนี้ปลามา จะปามา กินกาแฟแล้วกับบรรยากาศ ที่แบบ ได้บรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนเช้าที่แบบ อารมณ์มัน น่าจะ มีความสุขอะครับ เช้าๆเนาะของวันหยุด ครับในวันหยุดในวันที่สิบสามนะครับสิบสามเป็นวันอาทิตย์เนาะ เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวไปดูครับ ผมจะมีสูตรกาแฟที่แบบกินแล้วแบบ เพื่อความฟินให้ความสุขให้สาร อะดรีนาลีนหลั่งออกมาแบบมีความสุขอะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ผมจะทำกาแฟให้ดู ครับอันดับแรกนะครับ ได้ กาแฟเนาะ ได้กาแฟมากาแฟเม็ดนะครับเราก็จะบดก่อนนะครับ เครื่องบด เครื่องบดหาซื้อตามในลาซาดงซาด้า อ่า ทั่วไปได้นี่ผมผมผมซื้อชุดนี้มาก็ประมาณ อันนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมร้อยกว่าบาท ทั้งหมด อันนี้อันนี้ยืมขึ้นมา แต่ยังไม่มีเครื่องบดด้วย ตึงหมดน่าจะบ่เกินบ่เกินห้าร้อยครับ บ่เกินห้าร้อย ควรมีติดบ้านไหมครับ ปั่นไปเรื่อยๆ เสพสุข หายใจให้มันสดชื่น ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้มาทำเองเนาะ ตั้งกล้องเองนะครับ วันนี้ตั้งกล้องเองบดไปเรื่อยๆ ดูบรรยากาศบนนั้นจะเป็น ดอยสุเทพนะครับ ดอยสุเทพ บรรยากาศโคตรฟิน ยังฟินทำกับปั่นไปเรื่อยๆ ถ้าอยากมีความสุขอะครับตื่นเช้าๆ ตื่นเช้าๆนะครับ จะมาทำ อ่า บดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เม็ดกาแฟ เราจะได้กาแฟแบบต้องเอาแบบต้องเอา อ่าเปิ้นฮ้องว่าแบบต้องเอาละเอียดมากนะครับ เอาพอประมาณนะครับ มันสามารถปรับตั้งตั้งระดับได้นะครับ อ่า ไปไปเรื่อยๆ สุขใดไหนเล่า วันนี้อากาศค่อนข้างดีครับ อากาศค่อนข้างดี อากาศดีมาก ไปแวะกาดมาซื้อข้าวมันปิ้งมาเลย ข้าวมันปิ้งมากินกับกาแฟ อ่ากาแฟเขาได้ละ เรียบร้อย นะครับ เราก็ได้แบบ กาแฟ ที่บดแล้วนะครับ โอ้ นี่ นะครับ กาแฟที่บดแล้วครับ ได้ละ เราก็ใส่น้ำนะครับ ปริมาณของน้ำน่ะเราจะใส่ให้มันต่ำกว่านี้ นะครับให้ต่ำกว่านี้ จะได้ช็อตแก้วนี่พอดีเลยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่กาแฟ กาแฟ นี่แหละ ลงไป อ่า อันนี้ผมทำเพื่อสำหรับคนที่แบบเออ อยากทำกินเองห้องที่บ้านนะครับบางคนอาจจะเป็นแล้วบางคนที่บ้านอาจจะมีแล้ว แต่นี่ผมก็เอามาทำให้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ อ่าคือต้องการบรรยากาศครับมันต้องการบรรยากาศเนาะอันนี้ใส่ไป ใส่กาแฟนะครับเต็กเต็กลงนิดหน่อยนะครับ อ่า นี่ก็ใส่ง่ายๆ ปิด ชุดนี้ บ่เกินห้าร้อยครับ แต่มันจะมีตัวเนี้ยจะแปลงหน่อย ลองหาซื้อดูครับ เอาปิดแน่ๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ตั้งแก๊สนี่ ตั้งแก๊ส ตั้งแก๊สนะครับ เปิดแก๊ส อ่าทีนี้เราก็เปิดแก๊สนะครับ ต้มไปเรื่อยๆแป๊บเดียวน่าจะเสร็จครับน่าจะเสร็จ เอาไปดูครับ อ่าไปดู นี่ บรรยากาศดูครับ โคตรฟิน ยังฟินนี่กลางตรงหน้าบ้าน <laughs> ไม่ได้ไปไหนไกล ก็มาทำแบบ ให้มันดูแบบงามๆ เพื่อเวลาเรากินนะมันมีความสุขหน่อย นี่ ใช่แค่ว่ากินแล้วดื่มกาแฟไปธรรมดามัน ธรรมดาไปครับมันธรรมดาไปมันธรรมดาไป นี่ เดี๋ยวสักพักมันก็จะออกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวไปดูติดตามนะครับ เอาละครับเริ่มฮ้อนแล้วครับจะมีควันขึ้นแล้ว ในนี่กาแฟน่าจะเสร็จ โอ้โหกาแฟแตกฟองมาเลย เบาแก๊สได้เลย เก็บ เก็บก่อน ดู โอ้โห กลิ่นโคตรหอม หอมกับบรรยากาศ บรรยากาศที่แบบ ฟินเวอร์ นะครับ ทีนี้ แฟนของปิ๊บ ผมจะใส่ ช็อกโกแลตนะครับใส่ช็อกโกแลตลงไปใน กาแฟเลย นะครับ ช็อกโกแลตลงไป เติมไป เพื่อความหวานเราจะทำเอาแต่น้ำตาล ปล่อยให้มันค่อยๆละลายเองนะครับ นี่ ไปจิ้มไปชิมกันครับ โอเคเราก็ได้แล้วนะครับ กาแฟผสมช็อกโกแลต กับบรรยากาศที่แบบ ฟินฟิน โอ้ตั้งกล้องเองทำเองหายากมากเลยครับ หายากมันแบบหู ว่าที่เราอู้ไปแล้วกับกับที่ในตัว ที่เราถ่ายครับมันจะมันจะออกมาดีก่อนแต่นี่ผมทำแบบทำเองนะครับตั้งกล้องเองแล้วมาจิ้มกาแฟนะครับ โคตรหอมถ้ามาสายกาแฟเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแบบ อือหือ มันต้องไป บอกเลยถ้าซื้อชุดนี้นะครับ มันต้องซื้อกินละกันเนี่ยมันต้องซื้อกินละ ทำกินเองบ้านได้เลยครับ กาแฟรสชาติของกาแฟคือขม ขมและหวาน มันจะหวานติดซอกฟันอ่ะเคยกินนะครับ มันจะหวานแบบเวลาเขากินอย่างนี้ฮะ แล้วมันจะติด มันจะมาหวานทีหลังอ่ะ ถ้ากาแฟดีนะครับมันจะหวานทีหลัง มันจะหวานแล้วก็ติดแบบตามซอกฟันนะที่ฟันที่เราแบบ ผมว่ามัน แล้วมันจะมันจะมีความหอมและ หวานของช็อกโกแลตตัดมานิดๆนะครับ มันจะกลิ่นมันจะออกครับเวลาเขากินแล้ว แล้วหายใจออกมากลิ่นกาแฟมันจะออกมาทางจมูก แล้วพร้อมกับสูดสูดอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปมันทำให้เขาแบบ โอ้ สุขใดไหนเล่า ผมรับประกันได้ครับว่าที่ที่นั่งกินแล้วที่มาทำกินเนี่ยที่เอาออกมาเนี่ยเอาออกนี่ขนออกมาคนเดียวเห็นโคตรเหนื่อยเลย ก็เพื่อบรรยากาศนะครับอยากให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ได้ลองเสพบรรยากาศ ใครที่บ่เคยทำก็ลองทำดูผมว่ามัน มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ ในวันหยุด ในวันหยุดนะครับนี่ ข้าวมันปิ้งไปซื้อกาดมา ห้าบาท ห้าบาท ข้าวมันปิ้ง กินกับข้าวมันปิ้ง เช้าเช้าเนาะกับบรรยากาศที่แบบ โคตรดีอ่ะ ถ้าทำ ทำกินที่บ้านอ่ะ บ่ต้องอย่างนักอ่ะ มีกาแฟติดบ้านไหมผมซื้อ สองร้อยบาทน่าจะได้ ได้หลาย หลายอาทิตย์อยู่ครับ ดีกว่าเขาไปซื้อตามร้านนะ ร้านขายแก้วหนึ่ง ห้าสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะครับใส่น้ำแข็งถ้านี่เขาก็ซื้อน้ำแข็งเซเว่นมาเฮียถุง เขาก็เอากาแฟนี่แหละ ใส่นม จะทำอย่างไรก็ใส่คือมันถ้าเขาได้ทำกินน่ะคนเดียวอ่ะมันมีความสุขห้าสิบบาท ไปซื้อกินผมว่าเปลืองเปลืองสตางค์ วันห้าสิบอ่ะ เออคิดดูวันห้าสิบที่ซื้อไป ห้าสามสิบห้า เดือนหนึ่งเป็นเท่าใดแล้วครับ แต่นี่ผมก็ไม่ใช่ว่าสนับสนุนให้แบบซื้อมากินนะครับแต่สำหรับสายกาแฟที่ชอบกาแฟชอบกินกาแฟจริงๆ ไป ลองทำดูแล้วก็ มันประหยัดลงประหยัดขึ้นครับประหยัดขึ้นมันประหยัดขึ้นผมก็แต่ก่อนผมไปสายกาแฟผมเดินสาย กินกาแฟกับในเชียงใหม่นะครับร้านที่ไหนแบบวิวงามๆที่แบบ มี ไอ้อย่างที่เป็นเอกลักษณ์อ่ะ ส่วนมากมันจะมาแรกๆมันจะดังแรกๆเมื่อเข้าเมื่อเข้ามันก็เริ่มซบเซาซบเซาลงไปยิ่งเจอพิษเศรษฐกิจ โควิดแบบนี้เราไปซื้อกิน ไป อันนี้เราทำกินที่บ้านอร่อยเลย รสชาติตามที่เราต้องการ ดีบดีเราอาจจะ คิดเอ่อ ค้นคิด ค้นพบ สูตรกาแฟของเราก็ได้นะครับ กาแฟที่แบบเฮ้ยเห็นรสชาติได้แบบ แปลกใหม่ที่ไม่เคยกินมาก่อนแล้วก็ ตรงกับใจที่เราต้องการนะครับ ผมว่า โอเคนะครับกับบรรยากาศลมเย็นๆตอนเช้าเสียงนก บิน ดัง เสียงไก่ขัน แม่งโคตรดีครับโคตรดีเลย ผมวิ่งไปวันนี้ผมตื่นจริงๆผมตื่นตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับแต่ร้านกาแฟมันเปิดเจ็ดโมง ผมขับรถไปแต่ว่าไปได้ซื้อสักกำไม่ได้กาแฟไหม ได้ของใหม่ก็เลยอยากมาอยากมาอวดอยากมาแนะนำว่า ซื้ออันนี้ผมประมูลที่ลินโดมา ร้อย ร้อย เท่าไหร่วะ ร้อยหกสิบหกบาท แต่มันแถมนะครับผมเพิ่งเก็บปลายทางเนาะบวกเก็บปลายทางสามสิบบาท บวกก้าไอ้อย่างแฮมอะไอ้อย่างพูดสักอย่างเนี่ย มันเก็บปลายทางเนาะแล้วค่าส่งแฮมยี่สิบเก้าบาท มันเลยเลยที่จริงประมูลได้แค่ร้อยกับร้อยร้อยหกบาทเองมั้งเนี่ยประมูลได้ร้อยหกบาทเองมั้งเนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ร้อยหกสิบหกบาท อ่าร้อยหกสิบหกตัวแก๊สนะครับแล้วก็ซื้อแก๊สเนี่ยสามกระป๋องร้อย นะครับแต่ตัวเนี้ยผมมามั่นใจ เคยไป ไปเช็คดูมันก็บ่แปลงนะครับ ผมว่าบ่แปลงบ่ถึงสองร้อยสามร้อยนี่แหละประมาณนั้นมั้งแต่บ่ฮู้มันแน่ใจนี่ยืมเปิ้นมา เดี๋ยวจะซื้อแฮมของโคเดียมอันที่มันเป็นแบบกระบอกครับ เสียบเข้าไปแล้วปั่นแล้วปั่นมันจะพกพาง่าย อันนี้มันขยายเพลอะทะไปหน่อย แต่ว่าสำหรับไว้ติดบ้านนะครับ เอาไว้บ้านแล้วเราจะเอาไว้แบบ วันอาทิตย์วันหยุดของเราอ่ะเอาตื่นมาเจ้าๆเราก็เราก็ทำไปทำไป ดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ไป แล้วก็ทำกิจกรรมพวกนี้ไป ผมว่าโอเคนะครับ work สุดละ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากฝากติดตามช่องนะครับ อ่า กินแดกแหกกฎนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีผมมีช่องใหม่ ที่จะเกิดขึ้นก็คือช่อง สิงห์เหนือเสืออีสานนะครับ เป็นการ featuring นะครับ เป็นการทำทำที่แบบ ระหว่างอาหารอีสานกับ อาหารเหนือนะครับ ผมมีเพื่อนคนที่อยู่อีสานแต่ทำกับข้าวเก่งมากครับกับข้าวเก่งมาก ในเรื่องของอาหารอีสานนะครับ ผมก็ อาหารเหนือแต่ยังไม่เก่ง ผมก็อาจจะแบบเอามาจอยกัน เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ที่เราจะกำลังกำลังผลิตช่องครับ แต่ยังไม่ได้นี่ แต่คือช่องนี้ก็ยังแบบ คนติดตามก็ยังน้อยอยู่ครับยังได้ฝากนะครับ ฝากฝากติดตามฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าวันว่างๆ ตัวเก่าก็บอกคิดว่าตัวเก่าจะมาทำแบบนี้ เห็นเปิ้ลทำมันอาจจะสร้างรายได้สำหรับเราในที่เราตอนนี้เราในพิษเศรษฐกิจโควิด เพื่อนๆที่ดู ที่ดูคลิปก็เข้ามาดูผมเห็นน้อยแวะเข้ามาดูหน่อยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถือว่ากาแฟนี้สุดยอดนะครับผมขอบคุณครับ